โอ้ฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะไอบ็อกคนเดิมนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็ เสียงอาจจะแปลกหน่อยนะฮะ ไม่สบาย <laughs> วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกมอะไรฮะ
Paranormica ครับ
ใช่ฮะ
ลาบริก้าค่ะ
เอ
เย
เอ๊ทำไมเฮ้ไม่
แล้ววันนี้เราก็มากลับมาเล่นกับ The Gang นะครับ
วันนี้ก็มากันเดอะแก๊งนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็พิเศษนะฮะ มีแขกรับเชิญละเนี่ยไอ้กล้วยนี่ฮะ
ใช่ใครหรือเปล่า
แนะนำตัวดิฮะ คุณกล้วยฮะ
ชื่อ
ใช่ใส่ไข่หรือเปล่า
สวัสดีครับ ผมอันยอง
เฮ้ย
ชื่อบานาน่า
บานาน่าพ่อ <laughs> อันนี้มึงอะ ชื่ออะไร
นานา
ชื่ออะไรฮะ
นานานาอิปจามัส
เล็กครับ
เออ
ด้วยครับผม
ไอ้กล้วยมันชื่อเบคนะฮะ
ชื่อเบคนะ
แขกรับเชิญพิเศษนะฮะ แต่ไม่
เชี่ย
ชื่อเบคนะครับชื่อเบค
แขกรับเชิญพิเศษแต่ไม่ใส่ไข่ดาวนะฮะ
เอาไม่ใส่ไข่ดาวแล้วใส่
ใส่ไข
อ้าวกู
อะไร
่อะไม่ใส่
เลยครับ
<laughs> มึงโคตรฝืด
ไอ้ดาวไม่ถูก
วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Paranormica เหมือนเดิมนะฮะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากฮะจะมาล่าท้าผีนะฮะใช่
ครับ
ซึ่งไอ้2 วันที่แล้วเสาร์อาทิตย์ที่หายไปไม่ใช่นะฮะ
ไปครับ
เจ้าของช่องนอนป่วยอยู่ฮะ
อ้าว
อ้าว
กูดุด
เป็นไรครับ
ไอ้อยากรู้ว่าเวลาไอ้
ตาย
ฮะ เอาเชือก
กูดุด
ไอ้เนี่ยพวกหลุด
เดี๋ยว รอเข้ามากันหมดกัน ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ อันนี้ก็ไปเล่นแบบโรงพยาบาลบ้านะฮะ มีแต่คนบ้า มีแต่คนเพี้ยนนะฮะ
ไอ้คนบ้า
กูไม่ได้คนบ้าคนป่วย ผู้ป่วยติดเตียง
ใครเอาเนี่ย EMS แล้วก็ไปฉาย
เฮ้ยแม็กกางเกนจังวะ
ไป
กู
ด้วย
ด้วย
วันนี้ก็กลับมา
เหี้ย
เพิ่งไปเพิ่งไป
อยู่แบบเดิม ไอ้เชี่ย เฮ้ย
นี่ตรงนี้เหรอ
กูพิมพ์อะไรของกูวะ
เอา EMF
ไม่มีตะเกียงเหรอ
เราไปสายไฟนะ
ตะเกียงไม่รู้อ่ะมันบักตะเกียงบักอ่ะ เบรกนะเบรกนำดิเบรก
มึงมีแขกรับเชิญนำดิ
แขกเชิญนำ
เออวะนำลงไหนวะ
นี่ไงนี่ลงท่อไปเนี่ย
เนี่ย
ลงไปดิไอ้กล้วย
อ๋อเดี๋ยวบักเอา
นี่
มึงนี่ฉลาดจริงๆเลย ตัวมึงก็สูงเกิน
ลงไปวะ
ไปตรง
ตัวมึงอะ
ลงไม่ได้
นั่งเลย
ไม่
กล้วยติดกล้วยติด
มึงเอียงตัว
เว้ย
เอียงตัวมา
เอียงตัวกล้วยเอียงตัวกล้วย
นั่นแหละ ไอ้กล้วยไม่กว่าจะมาได้
ไปน้ำไปเดี๋ยวผมถือ E
มันจะหนีผีได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใครเอา EMF มาไอ้กูโอเคหายไปน้ำใครได้น้ำไอ้กล้วยน้ำ
กู ไอ้กล้วยนำไปมีไฟฉายอะ
นี่ก็ มันมืดจังวะหาไฟดิ
เอ้ยอย่าปิดค้างใส่เขา เปิดประตูให้หน่อย อย่าปิดประตู
ไม่มีห้องนี้มีอะไรออกเปลี่ยน
ใจร้ายมาก ทำไมกล้วยมันเรืองแสงอะกล้วยเรืองแสงด้วย
ห้องนี้ เฮ้ยเขา
เคย
ใจเย็นทุกคนเฮ้ยเขาปิดไฟห้องด้วยดิ
แม่ว่ะประหยัดไฟก็อย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยไฟ
ไป เฮ้ยพวกห้องนี้มีถุงปะ
เฮ้ยตกใจเฮียนึกว่าผีโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห ตกใจหมดเลย
ไอ้เบคมึงคิดเหมือนกูไหมไอ้เบค
เฮ้ยเปิดไฟเล่น ดูค่ะ
มึงคิดเหมือนกูไหม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กูสะดุ้งหมดเลย
ดูมืดดูมืด
ไอ้เหี้ยดูมันเป็นที่กู
ปิดไฟดิปิดไฟดิให้ทุกคนเออใช่ฮะเอาผีโอ้ตกใจ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยดูเห็นไหม
ไม่เหมือนว่าทำไม
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
โอ้โหกล้วยเรืองแสงมาก ไม่เอาไฟมาก็รู้ว่ากล้วยอยู่ไหน
เฮ้ย ประตูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ่ะ ประตูแม่งหลอน
ว่าแต่มีคนหายไปหนึ่งคน
พุกอะ
เฮ้ยกลัวสปิริตเหรอ
จะดันเขาทำไมเล่า
พุกมานี่พุก
เออกูรู้แล้วเฮีย เฮียกูเอาแป๊บนึง
เดี๋ยวพุกก็แพ้นี่
ประตู
เฮ้ยกติกาเกมนี้นะครับผมลืมบอกใครคนแพ้นะครับผมคนตามคนแรกจะโดนคนที่มีชีวิตรอดนะฮะถามคำถามเบฟปิดไฟด้วยเบฟอยู่ฟิวคา
ฟิลไม่ได้ขาด
คนที่ตายคนแรก ต่อให้เป็นแขกรับเชิญก็โดนนะครับผมพูดเลย
ฟิล
มาถึง
โดนใครตายคนแรกโดนนะครับผม
ไอ้ตามมาที่แขกรับเชิญเอ้ยประตูเนี่ยเปิดเองอะแขกรับเชิญ เข้าไปดิ
เอาไปดิ
มึงก็เข้าไปดิมึงไม่แขกรับเชิญอะ
แกแล้วเจอดูลี่
โอ้โหแล้ว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวโดนบูลลี่ไหมฮะ โดนบูลลี่ด้วยเพลง
เฮ้ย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 
ห้องกี้ไฟแม่งเปิดด้วยนะเมื่อกี้ห้องไฟเปิดแล้วมันก็ดับเอง
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย fishing
Freezing ป่ะ freezing
แต่ว่าห้องนี้แม่งน่ามีผีแน่เลย
เฮ้ย
คือว่า
เฮ้ยไอ้นี่ออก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 
เอ้ยหาย
freezing freezing
ทำไมอ่ะ
fishing
freezing freezing
fishing fishing
สมุดครับผม freezing freezing สมุด freezing แล้วตอนนี้เราเจออุณหภูมิติดลบ ติดลบกี่องศาวะ ติดลบเห็นปะเมื่อกี้เห็นปะ10 กว่าองศา
ไม่ผีจะใหม่เอามา
20 เลย
ไม่มีมีแต่ตัวเก่า
ว่าผีแม่งอยู่ห้องที่เราเข้าไปเมื่อกี้แน่เลย
ไม่เชี่ย ก็ตกใจไอ้
ตกใจกูทำไม กูไม่ได้เป็น
มึงไม่ปีกอะ
กูไม่ได้เป็นผีตัวใหม่ซะหน่อย
ไม่ปิดประตูด้วยเดี๋ยวผีเดี๋ยวเผื่อผีแม่งออก
ตอนนี้เดี๋ยว
เฮ้ยสาม
เฮ้ยเรื่อง
เท่าไหร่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 
สามสาม
ถามเอง
สาม ยังชิวๆอยู่
เหี้ยมืด
จะดันทำไม
มืดจังวะ เอาเชียร์กูอยู่
ไอ้ บอส ว่างเหรอ
ขึ้นไปเตรียม
เฮ้ย
อุปกรณ์ก่อนขึ้นไปเตรียมอุปกรณ์ไปปุ๊กขึ้นไปก่อนปุ๊กเฮ้ย
อะไรวะ
กูขึ้นไปอย่างเงี้ย
เพิ่งใครเอาสมุดมา
กลัวสปิริต
เอาไอ้สัตว์จบ
ขึ้นไปก่อน ไม่อยู่ข้างล่างกันนะเอ้ยไม่เราไปด้วยกันเอา
ผมวางสมุดล้างผมวางสมุดล้าง
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ย้ายผมวางสมุดไว้ละ
เฮ้ย
มึงจะมาตรงนี้ทำไมผีไม่ได้เกิดตรงนี้
อะไรเหรอ
ไปวางห้องนู้น
ไปด้านหน้าดิไอแขกรับเชิญไปดิ
ไปใครเอากรงนกมาครับผมใครเอากรงนกมาคนหนึ่งครับผมเอาไม้เขียนมาด้วย
เขาเขา
ไม้เขียน
กู
ไปดิ
ด้วยเอ้ย
อีเวฟไป
มึงจะเดินถอยหลังมาทำไมล่ะ
ห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาไอ้เหี้ย
เจอกัน
แขกรับเชิญกูแม่งกวนตีนจังวะ
แขกรับเชิญฮะแขกรับเชิญเข้าไปสุ่มวางห้องนี้ฮะ
ไม่เอาแล้วครับกลัวแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยแขกรับเชิญไปดิแขกรับเชิญ
เฮ้ย
ไปดิเบ้เข้าไปเอาของไปวาง
ไปดิเนี่ย
ของอะไร
ก็มาดิ
เดี๋ยวครับไปแล้ว
กูมันไม่เห็นนะ
ห้องนี้
มึงเอาสมุดไปดิเก็บสมุดไปดิ
ไปไหน มานี่
เข้ามาเอาสมุดมาวางไว้
แขกรับเชิญ
มาเดี๋ยวกูหลอก
แป๊บนะ
ไม่กลัวผีนะ
EMF ก่อน
พึ่ง
เว้ยไม่เป็นไรมันเป็นได้ผีในการ์ตูน
เออจะกลัวทำไมวะ
ต้มอะไรตรงนี้ขี้แตกเหรอ
ก็อัดคลิปอยู่ฮัลโหลโอเคต่อ
เอ้ยแม่งเอ้ยจะ10 นาทีอยู่แล้วเฮียจะไม่เจอเฮียอะไรเลย
ไป เจอฟิชชิ่งเอ้ยเบสเข้าไปเอาดิเบสเข้าไปวางสมุด
วางแล้ว
ตัว
เอ้ย EMF แม่ง
ไอ้เหี้ย EMF กูบัก
นกกรงนกกรงนกกรงนกใครกรงนกมาไปวางครับผม
เลเวล 3เลเวล 3
เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ห้องนี้ห้องนี้
ที่เราอยู่หลังเรา
เฮ้ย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 สมุดเขียน
ไปเลย ไม่ได้บุ๊ก
เฮ้ยได้
ไม่ได้บุ๊ก
ได้รันได้รัน spirit book ตอบแล้ว
ไอ้เจ้า
เดมอน
เอา มือเอ้ยอย่าไปดิอย่าไปดิ
เฮ้ยเอ้ยเราได้ผีแล้ว poltergeist poltergeist ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
นะคน
ไป
ไปตัวตายไปตัวตาย
ใช่เหรอใช่โปรตุเกสเหรอ
เออมันมีแค่ poltergeist
ลงตายลงตายเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยนกตาย
ตายลงตาย
poltergeist นั่นแหละถูกแล้วพุก poltergeist
คือนะเราจะหา
กดอะไรบ้างอ่ะ
Spirit Book ครับผม
Poltergeist ถูกแล้ว
โอ้มันต้องตาม
ตอบว่า
แล้วก็
fish
นี่กด off ไม่ใช่ Spirit Book Spirit Book แล้วก็ TOS แล้วก็เป็น Poltergeist ใช่ไหม Demon นะ
เอ้ย spirit book เอ้ยพูดผิดพูดผิดกูตบผิดเออ demon ถูกแล้วมาขึ้นรถขึ้นรถ พุก
โปรโตไกด์เหรอ
แล้ว
อาจองตอบ Demon อาจองตอบยังอาจองตอบยัง
poltergeist แหละ demon
ผมตอบโปรโตไกด์
poltergeist พ่อมึงตอบ demon ไอ้สัตว์
เหรอ
แขกรับเชิญกวนตีนจังวะ
ไกลบ้ามึงอะ
พุกขึ้นมาพุก
พุกมาเร็วพุก
มันขึ้นมา ที่ไอ้กูลมร้อน ตอนแล้วหายยาก
ต่อใครไม่ตอบตอบเลย
ตอบดิ
เดมอน
อีกสักพักนึงก็จะออก เฮ้ยทำไมตาเนี่ยมันทำไมตามันนี้มันง่ายจังเลยครับผม
มอนเหรอวะ
บัต
เลเวลหนึ่งเองโอ้ย
easy เฮ้ยทำไมแม่งไม่ไปสักทีว่ารถกวนตีนกูมาดิ
ไม่พูดเนี่ยต้องเลเวล1อยู่แล้วถ้าเลเวลสูง
ก็บอกแล้ว
ถ้าเลเวลเยอะมันจะไอ้นี่เพราะผีมันไม่ได้พุ่งผีมันไม่ได้ล่าขนาดนั้นไงโปรตุเกสเอ๊ะ ไม่ใช่ demon
เอ้ย
ไปเดท
ฟิลิป
ต้องตาย
spirit
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะวันนี้ก็
สุภาพหน่อย
จบแค่นี้แหละฮะ
ความยากแล้วแต่ผีแม่ง
ก็ไม่มีแล้วฮะ
เฮ้ย
ย้อนรับ
อีกสักเกมไปอีกสักเกมไป
ลมเสียผีแม่ง
จบคลิปแล้วฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด
จะ
subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดแม่ทุกอย่างฮะไปแล้วฮะบ๊ายบาย